Aloha โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม YikAlohaCH กับเกม Rust และนี่คือ Raid from Live นะครับผมจากเหตุการณ์ที่กำลังจะได้ดูอยู่เนี่ยผมกำลังไปหาบ้านระเบิดนะครับซึ่งเราทำได้เพียงแค่ระเบิดถั่วเท่านั้นเลยต้องหาบ้านที่มันออฟไลน์นะครับผมทีมงานของเราเนี่ยก็ได้ไปเจอบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ในธารน้ำแข็งนะครับผมพวกเราจะไประเบิดบ้านหลังนั้นกันนะครับ
ดวงตาในการมันตกเลย
เอาพี่มีกันหนึ่งนะสถานการณ์อะที่เองได้มา
ไปงั้นรีบไปเรียก
เออ
<laughs> แล้วคุณไปไหนมานะคุณอาทรคุณแต่งไม่แต่งตัว
เอาไม้ใน shelter มา
ของใต้โต๊ะสองนะครับ
ของเลดอยู่ไหนโรแมวของเลดมันด้วยไปพี่น่ะ
เออเลย
ไอ้วิ่งไปเลยนะวิ่งไปเลยนะไอ้ห้าเดี๋ยวผมขับมอเตอร์ไซค์ตามไป
ผัดผ้าว่ะ ผ้าได้
ถ้าอยู่ในโต๊ะครับยาลองดูเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้หน่อยนึงอ่ะ
หมวก
อันนี้กี่ลูกนะกี่ลูก
มาก่อนที่จะไม่มีสิทธิ์ได้ดึง
สี่
ฮะ
14
14โอเค
เอาพี่ปิดได้เหรอ
ไปได้ โอ้โหเสียงเบรก ไปแล้วครับวิถี biker โอ้ยยังเอาเรื่องอยู่นะมอไซค์อ่ะเฮีย
เก๋เก๋
แรงแรงที่ผายอ่ะ โรยนั่งอยู่โว้ยวะ <laughs> วาคุณหลุด
แบงค์หลุด กลายเป็นศพ
อยู่แล้วเหรอบ้านไอห้า
ไม่รู้ว่าพี่จะด้อมมาดูมันเงียบแล้ว
ไม่รู้รวยเปล่า มันจะรวยเปล่าวะ
แต่แรกแถวบ้านมาเยอะนะเนี่ย
เหมือนมันไม่ฟาร์ม
เราจะไปเอาหลังอื่นไหม
สร้างบ้าน
เอาลังไหนอะ
สร้างบ้านใหญ่ บ้านใหญ่แต่ไม่อัพ หรือหินมันหมดเหรอ
รวยไหมวะ
อาจจะรวยก็ได้ลองไหมล่ะ สวัสดีครับบอดี้สวัสดีครับผม
โอ้แต่แรกแถ วบ้านมาเยอะมากเลย
ตัวนี้นะ
ตัวนั้นเข้าไปอะ ไอ้คุ้มกันนะพวกเรา ลำบากเลยอะผมว่า ลำบากเลยแหละมาทุกทางอะ ระวังระเบิดถั่วนะ ไม่ต้องเข้ามาก็ได้นะเดี๋ยวเคลียร์ ไงลงก็ได้ดูคนไว้อะ หามุมเล่นอีกฝั่งหนึ่งของบ้านมันที่มันขึ้นไปชั้นในยิงได้อะแต่มันก็เป็นชั้นยิงไม้หนึ่งไอ้อะ
อุ๊ย แม่งไวด้วย
เคลียร์
ดูแล้ว
นี้เตา
ดูแล้วฝั่งจากบ้านเราเนี่ยอันตรายสุดละ
เหี้ยโต๊ะหนึ่งเองอ่ะน้ำตาจะไหลวะ
ข้างในมันมีกะโลน
อ๋ออาจจะมีโต๊ะสอง โต๊ะสาม
ดูแล้วน่าจะจนๆนะ
ไม้เชื่อมเป็นประตูไม้อ่ะ
ดูน่าจะจนแล้วหลังเนี่ย
จะรวยปะวะไอ้เหี้ย
โอ้เบิร์ทัวร์แม่งช้าป่ะดูนะ จัด
โอ้ยตัวสองตัวสองนายตัวสอง
โอ้มี P2 นะ ด้วยมีของอยู่ ต่อเลยต่อเลย
ระวังบ้านทาง
เฮ้ยมันอัพอะไรอะรถ
อยู่ โอ้โห
โอ้โหเฮีย
ตัดเท่าไหร่
มันอัพเป็นเหล็กบล็อกเดียวอะ
เลย เฮ้ย
แล้ว เดี๋ยวล็อกบ้านเล็กมันให้
โอ้โหอัพเหล็กตายเลย
เอาบล็อกตายเลยเหรอ
ใช่ ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องง่ายมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเลยประตูเมื่อกี้เนี่ยแล้วเจ้าของบ้านมาช้ากว่านี้นิดนึงนะครับผมเราก็จะได้ของทั้งหมดจากบ้านหลังนี้แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องยากไปซะแล้วนะครับเพราะว่าการที่ผมจะระเบิดบ้านตรงนี้ได้เนี่ยต้องใช้ระเบิดถั่วสูงถึง23ลูกเลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าใช้ C4 เนี่ยก็ใช้เพียง4ลูกถ้าเป็นลูกบ้องเนี่ยก็8ลูกนะครับแต่ทุกคนจำได้ไหมครับว่าผมเนี่ยยังเรียนไปไม่ถึงสิ่งของเหล่านั้นตอนนี้ผมทำได้เพียงแค่ระเบิดถั่วก็เลยต้องไปฟาร์มเพิ่มนะครับผมเลยให้ทีมงานเนี่ยดักเอาไว้นะครับแล้วผมก็ต้องช่วยกันฟาร์มหาซัฟเฟอร์เพื่อเอามาทำระเบิดถั่วทั้งหมด23ลูกนั่นเองนะครับผมและเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์คูณ1นะครับ จัดให้
แล้วเข้าเลย
สวัสดีครับสวัสดีซีสวัสดีครับบ้านเป็นไงบ้างตอนนี้เรากำลังระเบิดบ้านหลังนึงอยู่ครับแต่ว่าบันซิลตายก็เลยต้องรอฟาร์มซันเฟอร์ใหม่เราเสีย ระเบิดถั่วไป เกือบหมดเอ้ยโรระเบิดถั่วเหรอกี่ลูกกับน้อง เหลือไหม
2 ลูกพี่
2ลูกเหรอ
ใช่ใช่
2ลูก2ลูกก็ขาดอีกมันใช้ประมาณเท่าไหร่วะเหล็กอะพี่จำไม่ได้มันไม่ถึง20หรอกมันเกือบอะ18ป่ะ18หรือ19วะ
18
18
ประมาณ18 78
โอ้ยได้ซันเฟอร์เยอะไม่ต้องห่วง พัฒนาจัดให้เลย
เอาความมหัศจรรย์ไหมล่ะ
อะไรพี่
ว่าแม่งโยนของเนี่ยแหละ
ตัวมาโยนของ
เอาค้อนอเนกประสงค์ทุบอะนะ
ใช่เอาไม้พี่สัก4-5 อันสิ
ทุบไปเป็นชาติอะ
เหล็กลุง ปากของเดี๋ยวผมเอาหัวไปดูให้
พี่ต้องผม มาตรงนี้เป็นข้างใน
เล็ก
ผมอยากได้ยาโดบเลยว่ะ
ตก ไวอย่างนี้
เฮ้ยมีตัว มันเหมือนมีตัวมันกำลังวิ่งไปบ้านนะ
ไม่เจอ
ตัวเต็มเหรอ
มีตัวบ้านผม
หน้าพี่จะ
หน้าเลย
เฮ้ยยังไม่โดนเลยว่ะที่เหลือ
SK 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 SK
มันไงถ้า AK ก็คือมันอะ
อยู่ไหนอะ
อยู่ ใต้เนินใต้เนิน
แล้วมันไปเอาของมาจากไหนวะ
ตาย ตาย
มันเป็นของมาจากไหนวะ มันเป็นปืนวะพี่
มี semi
มี
SK มันไปย่อยของเอาเปล่า
มาปืนมาได้ไง
ย่อยของมันคราฟไหน
มาเก็บของหน่อยมาเก็บของหน่อยผมตัวเต็มแล้ว
นะเพื่อนใกล้ๆนะใครนะ คือแบบ ไปลูดแล้วก็เอาหัว มา
ไอ้ม้าจุ่มบิวเนี่ยจะแก้แล้วมั้งทางนั้นอะ
แก้แล้วมั้งพี่ว่าแก้แล้วล่ะ
ม้าจุ่มก็ไปในห้องของไม่ได้ของเลย
ไปที่เรือว่ะ
ลงเรือ
ตายปะ
ตายเรือมันตายนะมันตายไปแล้วนะ
มันเหมือนเป็นเรือมันอะผมว่านะ
เรือมันเกือบมี
โอ้ ไอปิกาจูอ่ะไอปิกาจู
อ๋อข้างบ้านเรานี่ไง
ซันเฟอร์เยอะอยู่ ซันเฟอร์กับแถวอะ
เดี๋ยว
เอ้าปืนมันอยู่ไหนวะ
เรือตกอยู่ใต้เรือ
เนี่ย semi ปิกาจู
วิ่งหน้าอีกเลยตัวเด็ก โอ๊ยมี ไม่เด็กละมีตัวหนึ่ง ที่ตายนะ
ผ่านแล้ว
มีตัวหนึ่งอยู่ประมาณ H5 หันไปทางหยิกอะแต่อยู่ซ้ายหยิกอยู่บนเนิน
ได้แล้ว ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวยน้องสวย
โจ จะโจที่เป็นนักกู้ระเบิดเนี่ย
ลูกระเบิด
กู้ระเบิด
ไอตัวมีลูกหนึ่ง รวยไหม
ยังไม่แตก
70 กว่า
ประมาณ3ลูก แล้วก็สุดไง เบิดถั่วโนหนึ่ง เพราะเรามีแค่นี้ระเบิดถั่ว
อะไรวะ80ไม่พอเนี่ยขาดนะเนี่ย
มี จริงๆมันน่าจะยิงแล้วมันระเบิดได้เนาะยิงไอตัวระเบิดมันอะ มันก็มีดินปืนอยู่ง่ายอยู่แล้วอะ
มีปืนรั่ว
เออ อยู่เยอะๆทำอะไร
เป็นไงล่ะ
เย้เย้เย้ เย้รอดว่ะรอดว่ะ โรแม่งมากับดวง ซิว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  โอ้ยมันยังไม่โยน
ยังไม่โยนยังไม่โยนโอ้ยแร่
เอาเรื่อง มีแม่บ้องด้วย
มีแม่บ้องด้วย
รวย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 
คอมมันแนนคอมมันแนน
โรยจีโรยจ้า
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้มีคนยิงผม
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
หมดยัง
มันชื่อดาร์กไซด์
ไอ้โจทย์เราเลย โจทย์เราใส่
ข้างบนดักไฟนะ บนบ้านมัน
เฮ้ยมันยิงผมว่ะ
ตาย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 โหสุดเมาส์กูพอดีเฮีย เอา sniper ใครมาวะ
ของผม
ไม่หรอไม่ได้โชว์ยังไม่ได้เก็บอะไรเลย
AK อยู่ไหน AK ตายไหน
ของผมมันอยู่ที่ผมอยู่ที่ผมศพผมอ่ะ
ศพพี่อยู่ไหนอะ
มีตาเขียวนะศพผมอ่ะ
โอ้ย โอ้ ศพ ฮะ
ผมตาย
กูถามว่าศพอยู่ไหนพี่หนุ่ยบอกศพผมมีตาเขียว
เปิดดูว่ามันอะไรอยู่แถวบ้าน
อ๋อตายมันตายมันตายนี่ไง บอกมันตายมันตาย
ตายเหรอ
มันตายไอตัวที่ล่าสุดที่ยิงอ่ะทอมสัน
ชื่อจุดอ่ะมันชื่อจุดอ่ะมันชื่อจุดอ่ะ
ชุดใช่ใช่ตายตายตายพี่นึกว่ามันไม่ตายนี่ไงมันตายอยู่เนี่ย
หนาวอ่ะ
ไอจุดเนี่ย พี่นึกว่ามันไม่ตายตอนแรกที่ให้พี่หนุ่ยวิ่งหา
ไปเลยไปเลย กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน โอ้เจอ เก็บศพได้ปะศพมีของเยอะ
2 เมตร2 เมตร2 เมตร
อ่ะข้างหลัง ศพผมเก็บยัง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
โอเค
มียาเหลือสักหลอดไหม
ไม่เหลือไม่เหลือไปขนของไปขนของไปขนของ
เดี๋ยวกลับพร้อมกันค่อยขน
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Raid from Live นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับถ้ามีคำหยาบในคลิปต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมและก่อนจากกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยเนี่ยอย่าลืมกดติดตามช่องYikAlohaCHเอาไว้ด้วยนะครับ